คลิปนี้แม่ได้พาลูกทำกิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าเป็นการดมการกินการฟังการสำรวจกับธรรมชาติ หรือแม้การลงมือทำด้วยตัวเอง แม้กระทั่งอาหารที่ลูกทำให้เราทานค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องล่องกับน้ำนะคะ วันนี้น้ำได้พาลูกมาทำกิจกรรมกับเพจ Make Sense ค่ะ คนสำคัญในการเรียนรู้ครั้งนี้ก็คือครูเอสุภัตตาตั้งวัฒนางกูลนะคะ หรือกระบวนกรนั่นเองค่ะ ผู้เสริมสร้างพัฒนาการเด็กผ่านประสาทสัมผัสค่ะ ช่วงแรกนะคะ มาเปิดประสาทสัมผัสแรกกันก่อนเลยค่ะ
อย่างเมื่อกี้ค่ะ เราเห็นเราไปหยิบ เราต้องดมก่อน นะพอดมเสร็จอย่างน้ำส้มต้องดมตาเห็นแล้วว่าเป็นน้ำส้ม
กิจกรรมแรกที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นั่นก็คือการดมกลิ่นค่ะตอนนี้เด็กๆกำลังตั้งใจฟังกันเลยเชียว
เสียงน้ำส้มพูดไม่ได้ไม่เป็นไร จมูกได้กลิ่นก็คือกลิ่นน้ำส้มแหละ น้ำส้มเสียเราก็ได้กลิ่นน้ำส้มอย่างเงี้ยแหละปกติ แต่พอไปจับเฮ้ยมันร้อนอ่ะ เรารู้ทันทีว่าน้ำส้มอ่ะมันร้อนไม่ได้ถูกป่ะมันต้องเก็บเย็นใช่ไหมคะ สุดท้ายเราถึงจะชิมถ้า
หลังจากฟังการบรรยายจนเข้าใจจากกระบวนการแล้วเด็กๆก็เริ่มจะดมค่ะ ว่าสิ่งนี้มันคืออะไรทำไมมันคุ้นๆนะตอนนี้เด็กๆก็ได้คำตอบแล้วก็เริ่มเขียนกลิ่นที่ได้รับ จากการดมกลิ่นเมื่อกี้ลงไปในสมุด ใช้กำลังในการเขียนอย่างเหน็ดเหนื่อยไปแล้วตอนนี้ขอเวลามากินวุ้นลำไยที่แสนอร่อยค่ะ มันอร่อยมากๆเลยฟิน
อืม อร่อยนะ หอมไหม
ลองน้ำ
อืม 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 อืมอืม
หลังจากเติมพลังไปแล้วนะคะ
แต่จริงๆก็มีน้ำแข็งด้วยนะ
2 ชามตอนนี้ก็ได้น้ำเย็นๆชื่นใจพร้อมกับกำลังใจมาเขียนกันต่อแล้วค่ะ
นี่ไง
ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมต่อไปนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาช่วงที่ 2 กันแล้วค่ะ
มีโจทย์มีรูปอยู่ในนี้
ได้เวลาตื่นเต้นของเด็กๆกันแล้วเด็กๆจะไปเจออะไรบ้างในกิจกรรมนี้เพื่อนๆอย่าลืมตามไปลุ้นกันนะคะ
เราจะไปตามหากัน เราจะไปตามหาในสวนกัน วันนี้เรามีกันอยู่ 5 คน เป็นยังไง เสียงมันมีเสียงไหมมะม่วง ไม่มี กลิ่น ดมแล้วเป็นต้นไม้ใบไม้ว่างแบบนี้ หน้าว่างๆเนี่ยก็คือให้เราหาอะไรเลยก็ได้ที่เราเจอ แต่ให้ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5บรรยายมันด้วยอย่างเช่น สุดท้ายเราชิมได้ไหม <laughs> เราชิมก็มีพิษถูกต้องดังนั้นเราไม่ควรตั้งแต่ที่จะจับด้วยซ้ำไปกลับไปหน้าที่มีรูปภาพ เราจะไป hunting อันนี้กัน
เรียบร้อยแล้วจะได้อาวุธติดมือกันไปคนละ1 ชิ้นก็คือแว่นขยายไว้ส่องสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ
นะ ให้อาวุธคนละหนึ่ง เอาไว้ ถ้าเราไปเจออะไรที่เราจะสังเกต เพิ่มเติมเราก็เอาเข้า
ได้อาวุธปุ๊บก็เริ่มสำรวจปั๊บเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาพี่ปุ้ยของเราพาพวกเราไปเดินสำรวจแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆมาช่วยดูนะคะว่าเราจะเจออะไรบ้างในสวนแห่งนี้ มาช่วยกันนับกันดีกว่าค่ะว่าเราเจอพืชหรือสัตว์หรือได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างระหว่างที่เราเดินทางในสวนแห่งนี้ค่ะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเรากันด้วยนะคะ
ไม่ขอผลหนึ่งนะ
เราเจอพืชต้นแรกของเราแล้วค่ะ เพื่อนๆรู้จักต้นนี้หรือเปล่า
ตุ๊กแก เลย
รู้ไหมว่าเขามีประโยชน์อะไรแล้วเอาทำอะไรได้บ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ เดินมาได้ไม่นานเราก็เจอสัตว์แปลกๆที่อยู่ในน้ำขายาวๆ เพื่อนๆว่าตัวอะไรคะ เคยเห็นกันบ้างหรือเปล่า
จริงเหรอมันกัดเราคุณ
ส่วนต่อไปนี้ก็คือใบอะไร เพื่อนๆรู้ไหมคะลองทายกันดูแล้วเขามีกลิ่นยังไงบ้าง
นี่กลิ่นมันเป็นอย่างนี้ นี่ใครมาดมแล้ว
ใครเคยดมบ้าง
ไป เดินต่อเลย
หลังจากนี้เพื่อนๆจะได้เจอพืชอีกหลายชนิดเลยค่ะ ตามไปดูกันค่ะว่าใครรู้จักชนิดไหนบ้าง
เป็นเบบี้ส้มโอ
ไม่ชอบกินชมพู่อ่ะ
อ๋อมีชมพู่ก็คือ อะไรนะ banana flower ฮะ
ตอนนี้ได้ลองมาส่องนับใบต้นอ่อนของคะน้ากันค่ะว่ามีกี่ใบในช่วงที่เขายังเล็กอยู่
1 2 3
ได้เวลาออกกำลังกายขากับจักรยานสูบน้ำค่ะ ต้องใช้แรงปั่นนะคะ น้ำถึงจะลดผักแบบนี้ได้เลยค่ะ นโมก็ไม่รอช้านะคะ ขอใช้แรงปั่นบ้างแบบนี้เลยค่ะ ต่อด้วยการสำรวจธรรมชาติกันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นรังมดแดงแล้วก็ต้นชมพู่ที่มีรังมดแดงเยอะมากค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองเด็ดชมพู่ใหญ่ๆให้ไหม
มีด้วยเหรอ
แต่ว่านี่ใหญ่แล้ว
โอ
ระวังตก้น้ำนะเด็กน้อย
หนูกลัว
แต่ว่าเรากินไม่ได้เราไม่ได้ห่อมันเห็นนะพอเราไม่ได้ห่อมันมีอะไรบ้างมีรูๆใช่ไหม
ห่อ ห่อคืออะไร
ห่อคือห่อพอมันอยู่บนต้นใช่ไหมแล้วก็เอาถุงพลาสติกหรือถุงกระดาษไปห่อ มีอาวุธสอง
โอ้
<laughs> ฮะเจอหนอนไหม
อะไรหลวงบ้าง
ใช่มันคือหนอน
ต้องเขียน
ตอนนี้นะโมได้เจอหนอนปุ๊บก็ทำการบันทึกลงในสมุดกันเลยค่ะ
นี่ไงหนอน
ได้เวลาแห่งความตื่นเต้นค่ะ พืชระเบิดที่เด็กๆเรียกร้องอยากจะเล่นหรือว่าผักต้อยติ่งนะคะ
เก็บไป โยนเลย
เอาไปโยนในน้ำแล้วเขาจะได้ยินเสียงดังเปาะเลยค่ะ
ไปเอาอีก เนี่ยไปโยนใกล้ๆ
มีใครเคยเล่นบ้างคะ ยกมือขึ้นบอกทางนี้ด้วยค่ะ ได้เวลาปูเสื่อทำกิจกรรมต่อไปแล้วค่ะ กิจกรรมต่อไปนั่นก็คือไม้สอยมะม่วงนั่นเองค่ะที่ทุกคนจะได้ออกแบบเองลงในสมุดเล่มนี้ค่ะ
รู้ไหมว่าถ้าเราจะออกแบบที่สอยมะม่วงอ่ะ สอยมะม่วงกันดีกว่า เคยเห็นแบบที่เกี่ยวมะม่วง
ตอนนี้นะคะ นโมก็จดจ่อกับการวาดรูปนะคะ เพื่อจะทำไม้สอยมะม่วงกันอย่างจดจ่อเลยค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงเห็นอยู่เต็มต้นอย่างนี้นะคะ เราต้องสอยเขาลงมาให้ได้ค่ะ
รอด
ได้เวลาส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้น้องๆสอยมะม่วงให้ได้กันนะคะ
เออ
กับสามัคคีคือพลังเรามาดูกันนะคะ
เออ หนึ่ง
หมุนมันต้องหมุนมันต้องหมุนห้ามไหลอันนั้นอ่ะ
ว่าเขาจะสอยมะม่วงกันได้หรือเปล่า แล้วสอยกันได้ไปคนละกี่ลูกค่ะ ลุ้นตามไปเชียร์กันเลยค่ะ
เออ ได้ไหม
หมุนไม้หมุนไม้ หมุนไม้หมุน
อ่า
ต้องหมุนหมุนก่อนนะ จับนี้ก่อนหมุน หมุน ขวดน้ำจะหลุดแล้ว
ขวดน้ำจะหลุดแล้ว
อ่ะหมุน
โอ้ย หรือเราดันขึ้น
หล่นด้วยไม่ขึ้นอีก หมุนหมุนหมุน
เออเออดันดัน ดันหรือหมุนดี
ดันลงดันลง โห ไม่ดันขึ้น
ดันหรือหมุนดี
เกือบแล้วลูกเกือบแล้ว
โอ้ ได้ ลองดู
มันหายไปแล้วป่ะ
โอ้ ได้ไหม เป็นไง
หลังจากเชียร์อยู่นานความพยายามของเด็กๆก็สำเร็จค่ะ แล้วก็ลูกสามารถเด็ดได้ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ เด็กๆ ตอนนี้ได้มะม่วงกันพอแล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วค่ะ
ส่องเร็วมาส่อง ได้ค่ะ แต่ให้ส่องก่อนนะ เห็นว่ามันมีกำมะหยี่กำมะหยี่แบบ ส่องไหม นี่นี่นี่มันมีขนขนเห็นไหม เออ
ได้เวลาเอามะม่วงมาทำน้ำปลาหวานกันแล้วค่ะ ส่วนผสมของน้ำปลาหวานก็พร้อมแล้วมีน้ำตาลปี๊บ กุ้งแห้ง หัวหอมแดง พริกสด แล้วก็น้ำปลาค่ะ
เดี๋ยวจะมีการตำอันนี้เกิดขึ้น เดี๋ยวจะให้เด็กๆได้ตำเคยตำไหม
ทำไมไม่ทำส้มตำไปเลยม่วงแล้วก็ส้มตำก็ดีนะ
เดี๋ยวเราจะแบ่งหน้าที่กันทำนะ เด็กพร้อมกัน5คนแล้วนะ
มะม่วงอยู่ตรงนู้น
สิ่งที่เราจะทำคือสิ่งนี้เรียกว่าน้ำปลาหวานเอาไว้กินกับมะม่วง เดี๋ยวพี่ปุ้ยปอกมะม่วงให้แล้วเด็กๆลองแตะชิมนิดนึง
อ่า
หนูอยากบอกเคย
หนูชอบ
หนูไม่เคย
หนูไม่เคยกิน
หนูอยากแต่หนู
ได
งั้น
ไม่เคย้กิน
การเอามะม่วงที่เราปอกมาจิ้มแล้วชิมจะเป็นวัตถุดิบที่อยู่ในน้ำปลาหวาน เราได้ตักมาจากน้ำปลาลองชิมได้ทุกคนหยิบชิมแตะลิ้นไหม เป็นไปได้หลายอย่างเลย แล้วมีหอมหอมไหม
ไม่
หอมเหมือนคาราเมลหนูกินไหมมาม่าต้มยำ พี่เขากินมาม่าต้มยำได้หนูกินได้ไหมลูก
อร่อยมาก
เผ็ดไปไหม เป็นโรคกระเพาะไหม
ท้องเสีย
กระเพาะปวดท้องโรคกระเพาะ ใช่กินเผ็ดไปกินเปรี้ยวไปสามารถเป็นโรคกระเพาะได้
แล้ว หนู
อ่ะมาตามที่พื้น
อย่างเดียว เราต้องทำยังไงเนาะ
จากฟังบรรยายได้ความรู้กันแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มมาชิมน้ำม่วงน้ำปลาหวานนะคะ รสชาติที่ตัวเองจะต้องทำกันค่ะ
หน้าที่เราคือรับผิดชอบตรงนี้ไม่ต้องละเอียดมาก
ตอนนี้ได้เวลาตำกุ้งแห้งกันก่อนเลย ในการตำกุ้งแห้งนั้นนอกจากใช้กำลังในการตำแล้วยังต้องใช้ความพยายามเพื่อให้กุ้งที่เหนียวๆออกมาให้ละเอียดพอประมาณค่ะ
จับเข้ามาแล้วถ้าเราจิกลงมันจะไม่โดน แต่ถ้าเรายื่นอย่างเงี้ยมันจะโดนโอเค
ตอนนี้นโมก็ได้ฝึกทักษะการใช้มีดอย่างระมัดระวังแล้วใช้ยังไงหั่นยังไงไม่ให้โดนมือของตัวเองนะคะ กระบวนการก็สอนโดยละเอียดเลยค่ะ ก่อนจะนำมะม่วงไปปอกนะคะ เด็กๆจะพามะม่วงมาล้างตรงนี้ก่อนเพื่อจะไปปอกกินกับน้ำปลาหวานค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจและพยายามมากๆเลยค่ะ เพื่อให้ผลงานออกมาอย่างดีนะคะ ทุกคนก็ตั้งใจอย่างเต็มที่กันเลยค่ะ ดูจากความมุ่งมั่นของเด็กๆสิคะเพื่อนๆ
อันนี้คือน้ำปลาหวานคือเอาน้ำตาลนี้กับน้ำปลาไปละลายรวมกัน
เหมือนแม่เหล็ก
ถ้าคุณแม่ชอบเผ็ดอย่างน้อยต้องมีอันนี้เยอะ
เดี๋ยวหนูไปถามแม่ก่อน
ยิ่งพอเด็กๆได้รู้ว่าจะได้ทำผลงานชิ้นนี้ให้พ่อให้แม่ทานนะคะ
คนละ4 ช้อนนะเด็กๆ
เด็กๆก็ยิ่งมีความตั้งใจคูณ2ไปเลยค่ะ สังเกตจากการพยายามทำของทุกๆคนนะคะ
ใหญ่
ถึงเวลาเซอร์ไพรส์พ่อแม่แล้วค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็จัดจานตั้งจานรอพ่อแม่นะคะ เพื่อจะมาทานอาหารที่ตัวเองได้ทำให้พ่อแม่ทานค่ะ
หนูทำมะม่วงน้ำปลาหวานให้พ่อสำเร็จ อันนี้หั่นเอง
ใช่หนูทำอะไรบ้างหนูทำอะไรเองหนูบอกเลย
โอ้
ทำอะไรเองบ้าง
ไหนจิ้มให้แม่กินหน่อยดิ
ต้องทำที่สอนก่อน
จิ้มให้แม่กินหน่อยโอ้โหต้องโคเลโคเลก่อนใช่ไหมลูกโอ้ คุณบอกว่าใส่พริกพิเศษให้พ่อเลย
แต่
อัน
นี้ของมาม่าอันนี้
น่ากินมากเดี๋ยว
ไม่จบก่อน
อืม อร่อย อร่อยมาก ทำไมอร่อยอย่างนี้ขี้มือน้องโมน้ำโม
กินเลยดูดดูดดูด
เมินผลการเรียนรู้ด้วย
ถึงเวลาสรุปกิจกรรมดีๆของที่นี่กันแล้วนะคะ พ่อแม่ก็จะได้ร่วมกิจกรรมแล้วก็สรุปกับลูกๆด้วยค่ะในช่วงท้ายนี้
ทำอะไร
ต้องใส่ คำว่า นั่นเขียนยังไง
ซึ่งอันนี้จะทำแต่กับเด็ก แล้วเอ๋ตั้งชื่อภาษาไทยว่าเปิดประสาทสัมผัสทั้ง 5 เชื่อมใจสู่ธรรมชาติ ชอบมาที่นี่ใช่ไหมที่นี่สถานที่ใหญ่กว้างขวางแล้วก็มีหลายสิ่งที่น่าสนใจให้ได้เรียนรู้นะคะ
รู้สึกว่า เฮ้ยโลกมันมี
ค่ะ
อีกหลายมุมที่ทำให้คุณได้ต้องได้เรียนรู้ไม่ใช่แค่อยู่ที่บ้าน เรียนรู้ธรรมชาติมันคือความสุข
I like to explore here because this place is big and it has a lot of interesting stuff that I can see and touch.
อือหือ You like to come back?
Yeah.
<laughs>
รู้จักสามัคคีแล้วก็ รู้จักธรรมชาติค่ะดูสงบมากแล้วก็สนุกไม่เคย มีประสบการณ์แบบนี้ ก็เคยมีแต่ว่ามันนานมากแล้วก็เลย อยากมาที่นี่เพราะว่าอยากได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ
มาอีกไหมคะ
อยากมาอีก
อยากมาอีก ด้วย ได้เมื่อกี้เกิดเราสร้างทุกสถานการณ์เพื่อให้เกิดภาพเนี้ย โดยที่เราไม่ได้ไปคาดหวังผล
เชื่อมความสัมพันธ์ในครอบครัว
เมื่อกี้ค่ะ
สำหรับน้ำนะคะ คลิปนี้นโมได้เรียนรู้ได้ผ่านประสบการณ์หลาย ๆ อย่างก็คือความสุขของเขาแล้วค่ะ
แล้วเอาขยะไป
ทุกอย่างที่เป็นความสุขของลูกก็คือความสุขของน้ำนะคะ เขาจะได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ๆ น้ำก็มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้ายังไงใครอยากให้น้ำทำคลิปดี ๆ อย่างนี้ออกมาอีกก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องล่องกับน้ำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ